สวัสดีค่ะโมโมไม่มี่แบกเป้เที่ยวค่ะ วันนี้จะมาแนะนำโรงแรมที่จังหวัดมุกดาหาร ชื่อโรงแรมฮ๊อปอิน มุกดาหารค่ะ อันนี้จะเป็นห้องสองเตียงนะคะ นี่บรรยากาศภายในห้องค่ะ อันนี้ได้วิวด้านนอกนะคะ ชมวิวข้างนอกได้ ภายในห้องก็มีน้ำสองขวดแล้วก็มีตู้เย็น แอร์ค่ะ แล้วก็มีทีวีให้นะคะ มีฟรี ไวไฟ ให้ค่ะ แต่ยังไม่ได้ลอง test ว่า Wi-Fi แรงหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ก็โอเคค่ะ ภาพรวมมันคือใช้ได้ อันนี้ภาพรวมในห้องน้ำนะคะ ก็เป็นฝักบัวน้ำร้อนค่ะ ใช้ได้ค่ะ คืนหนึ่งปกติ ห้าร้อยห้าสิบ ตอนนี้เขาเซลล์อยู่ถึงสิ้นปีลดเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ
ที่ถ่าย
ค่ะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้ามามุกดาหารก็ลองมาพักดูนะคะ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ที่โรงแรมฮ๊อปอินมีบริการ อ่ากาแฟนะคะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ มีเอสเปรสโซ่ คาปูชิโอ คาปูชิโน่ ช็อกโกแลตร้อน กาแฟมอคค่า กดรับประทานได้ แก้ว อันนี้บริเวณล็อบบี้ค่ะ ค่ะ นี่คือบรรยากาศภายนอกโรงแรมค่ะ ตึกเขาก็เป็นตึกใหม่ค่ะ สร้างประมาณ สองปีแล้วค่ะ ก็มีลูกค้าเข้ามาพักเยอะพอสมควรค่ะ ก็เลยอยากให้ดูบรรยากาศรอบนอกนะคะ